ดอกนี่มาจากไหน ดอกไม้ โอ้เปิดเพลงดังแท้ ไม่ติดลิขสิทธิ์วะ แล้วคุณน้องถามไอ้เปลี่ยน ยางนั้นได้เปลี่ยนยัง
อะไรนะช่าง
ยางฝาวาล์วได้เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนแล้ว
ใช้งบไปเท่าไหร่
เท่าไหร่นานแล้วเขาเปลี่ยน เท่าไหร่วะ พันพันหรือสองพันเนี่ยจำไม่ได้
น่าจะหลักสองพันนะ
น่าจะหลักสองพัน
เพราะว่าถอดยากอยู่
นี่เปลี่ยนเขาไปเปลี่ยนในนี่มากับเพื่อนผมอ่ะไอ ไอ บางหมักอ่ะ
บางหมัก น้องจำราคาไว้
มี
ไอ้ทำอันไหนบ้างราคาเท่าไหร่แล้วก็
มีครับ ตอนแรกนึกไม่ออกเข้าไปดูในแชทมา
นะ พอเรามาทำจะได้เออราคาใกล้เคียงครับแต่ว่า
ใช่
สมมติ สมมติพี่ไม่เคยทำแต่ว่าคุณน้องบอกคันอื่นเคยทำมาแล้วราคานี้ราคาประมาณนี้คุณพี่ ก็จัดราคาประมาณคุณน้องเลยแต่ว่า
ใช่ ถ้าจะไม่ผิดรอบนั้นที่ผมโทรมาถามช่างแต่เหมือนช่างไม่ว่าง
ถอดไงพี่ก็เลยบอกยังไม่รู้เลยว่า
เนี่ยมันอยู่หลักสองพันนั่นแหละอย่างที่ช่างตีไว้แหละ
อืม ที่ประเมินไว้น่าจะประมาณสองพันห้ามั้ง
อ่าอันนี้อันนี้สองพันสอง
ใช่
สองพันสองแต่มันแต่มันแต่ช่างน่าจะได้เยอะอยู่เพราะว่ามันยังเหลือมันยัง ไม่ไหว
เออมีสัญญาณ แถวนี้ไม่มีดิ
บอกของถ้าของช่างมาช่างตีไปสองพันห้าได้อยู่
ใช่ เพราะว่า
เห็นที่เห็นถ้าจำไม่ผิดที่มันบอกว่ารีโวมันจะมันจะไม่ได้จุกจิกแค่ช่วงข้างอะ
วันนั้น ช่วงล่าง
ช่วงแบบรื้อช่วงข้างรื้อช่วงบนไงเยอะอะ
ช่วงบนอ๋อ
ไอตอนที่มันเปลี่ยนอะ
นะมามาได้เลยเพราะว่าพี่ ได้ถอดแล้วจะได้ไปได้
ได้ ไม่ถูกด้วยยังยังไม่รู้ราคาด้วย
เออ เป๊ะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอสั้นเลยนะ ฮะ
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอสั้นเลยนะ
เออไม่เป็นไร
เอาแต่ยาว
อืม ฉะนั้นพี่ทำอย่างนี้นะพี่กด
รอบนี้ตรงรุ่นไหมช่างใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ครับผม
เหมือนเหมือนกันเลยเนาะเหมือนของเก่าเป๊ะเลยรอบที่แล้วอีกแบบ
อืม
ของโตโยต้าไงรอบที่แล้ว
อืม
น้ำมันไม่เสียบเลยมาแยก
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยว อันนี้อันนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่เข้าไป นี่ใส่ยากแล้ว จะหาวิธีใหม่ วันนั้นหาวิธีใหม่วันนี้จะพุ่งเต็มหน้าเลย
อืม
วันนั้นพี่แย่ไว้ไงแย่ไว้ปุ๊บเราจะแง้มออกนิดนึงให้ลมมันออกที่ไหนได้ปื๊ดโอ้โห
พุ่งเลย
วันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่ฮะ เรา ไม่ใส่แล้ว เราจะ เหมือนเป็นการหยอดน้ำเข้าในขวดแทน ไปให้มันมาก่อน
ให้อากาศมันออกดีกว่าก่อนใช่ไหม
ใช่
ลบอ่ะจะพุ่ง
ไอ้พี่ยังไม่ได้เสียบ
ทำไมไม่เสียปล่อยเอาไม่กระเด็นใส่หน้าเหรอ
อืมให้มันออกก่อน มันจะ
อืม
มาแล้ว
เสียบปลั๊กหรือยังแต่ก้นมันอะ
เสียบแล้ว ตัดละ ตัดละเราใส่ปลั๊กนี้ก็ เดี๋ยว